ไม่เอา
เนเน่ นอนนี่ ฟันนี่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ทางเข้าของบ้านผีสิงและเขาวงกตหรือเขา
ลับแล
โอเคค่ะ เราจะเข้าบ้านผีสิงก่อนนะคะ เขาบอกว่าห้ามเกิน4คนเรามา4คนพอดีเลยค่ะ ให้มองกันหน้าเราอยู่ข้างนอกนะคะ โอเคจะเป็นไง ไปดูกันเลยค่ะ ไม่แค่มีคนเข้าไปแล้ว ป๊าป๊า นาน่ามาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หรือเปล่าโอเค
ไม่เป็นไร
เลย
พอเข้ามาถึงก็จะมีทางแยกนะครับ มีถ้ำผีสิงเลี้ยวซ้าย เขาลับแลเลี้ยวขวา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านผีสิงก่อนแล้วค่อยมาเขาลับแลค่ะ
เราไปถ้ำผีสิงก่อนไป จะเป็นยังไงไปดูกันเลยเนี่ย พอเดินเข้ามาอากาศก็จะเย็นๆนะครับ ห้ามเข้าเกิน4คน ถ้า เกินประตูจะไม่เปิดวืบ
เข้าไปเลยค่ะ
เฮ้ย
เข้าไปก่อนสิ นี่อ้าวเข้าไปก่อน
อ้าว พาเข้าก่อนนะ
อยู่ตรงนี้ได้ปะ
ไปเดินกัน
บอกว่าตรงนี้น้องเล็กค่ะ
ไม่ได้
ยังไม่เจออะไรเลยลูกไปแล้วไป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  โอ้โหมืดมาก อะไรเนี่ย อะไรอ่ะเดินก้มหน้าทำไม ไปถึงไหนอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ดูไปไหนมาที่ก่อน เนเน่โดนนี่กลับมา เนเน่มาเล่นให้จบค่ะ มาเร็ว เราก็รู้ว่าทำมาไม่มีอะไรอยู่แล้วอย่าไปกลัว พี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรบินได้อยู่ข้างบน เฮ้ยมีสัตว์ประหลาดอยู่ในโรง นี่ไง ตัวอะไรนอนอยู่ในโรง เป็นไง เออไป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  ไปไป ไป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 ตัวอะไรแล้วเนี่ย ไปไปไป ไปไปไป ตัวอะไรแล้ว โอ้ยเต็มเลย รู้มุกแล้วรู้มุกแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างบนลูก ลูกบุกร้องไห้ไปแล้ว ระวังตัวข้างบนนะมันต้องสะดุ้งแน่ๆเลย นี่ไงตัวอะไรห้อยๆระวังมันกระดิกนะลูก มีอะไรห้อยๆอยู่ อะไรเนี่ย
ป้าอยู่ข้างหลังเลยปะ
แน่เปล่า ระวังแขนมันจะกระดิกได้ไหม
เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยเรารู้บุกแล้วไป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 เร็ว ระวังนี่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 มีตรงนี้ต้องขยับแน่เลย หายป้าอยู่ข้างหลังมา
โอ๊ยป้าหนูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย ขอร้องเลยค่ะให้หนูออกไปก่อน
ระวังนะระวังมันขยับนะลูก ไปมันนิ่ง มันนิ่งแล้ว มันต้องขยับแน่เลย ฮึบ ฮัลโหล ดูห้องใหญ่ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
อ๋อหนูรู้แล้วนะหนูไม่กลัวแล้ว
ขยับ ไม่มีอะไรอะไรนี่ตามไปเลย อันนี้มัมมี่ค่ะมัมมี่ฟาโล
ฮัลโหล
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ขยับ ไปไปนี่เดินไป ไม่มีอะไรแล้วอุ๊ยระวังเด็กระวังเด็กขยับ นี่นี่นี่แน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 ่ ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
แกบอกแล้ว
ไก่
ตรงไหนเนี่ย
ไก่ไหมลูก เย้ เป็นไงคะออกมาเป็นไงบ้างลูก
เฉยๆค่ะเบเบ
เบเบ
ตอนแรกใครวิ่ง
ตอนแรกอะคือแบบหนูเกือบที่จะวิ่งออกไปแล้ว ไม่ก็ตอนแรกมันกลัวแต่พอหลังๆมันไม่ค่อยกลัวแต่ก็ต้องร้อง
แล้วมันน่ากลัวไหมคะ แล้วใครร้องไห้ ฮะใครร้องไห้แล้วเนาะ หนูร้องไหมลูก ร้องไห้สองคนเลยเนเน่ร้องไหมคะ
แต่แค่คิดเฉย
คิดสลบเลย
นาน่าก็
นาน่าเฉยมากไม่กินไม่ร้องไม่อะไรเลย
นาน่าโตไปอะ
สนุกไหมคะสนุกไหม
สนุกค่ะแต่ว่าน่ากลัวไปหน่อย
น่ากลัวไปหน่อย โอเค bye bye ก่อนอันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นให้ดูนะจ๊ะ โอเคค่ะ วืบ